บ ดิโอ ดิโอดิโอดิโอ ดิโอเอ้ยดิโอ มองอะไรครับ ดิโอครับดิโอครับ ดิโอครับดิโอ โอเอ้ย ดิโอดิโอดิโอกำลังจ้องรถอะไรเนาะ ดิโอเอ้ยดิโอ นั่งลงลูกนั่งลง ดิโอนั่งลงนั่งลงดิโอครับเอ้ย ดิโอดิโอดิโอ ดิโอ ดิโอ ดิโอครับ ดิโอน่ารักเว้ย ดิโอน่ารักเว้ยดิโอน่ารักจังเลย ดิโอร้องเพลงดิลูกร้องเพลงดิ ร้องเพลงดิ ร้องเพลงให้ยายน้อยฟังหน่อยเร็วๆร้องเพลงดิเร็วเร็วเร็ว ร้องเพลงยายน้อยฟังหน่อยดิโอครับ เร็ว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 ร้องเพลงอยากฟังเพลงดิโอจังเลย เอาร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง ดิโอครับร้องเพลงหน่อย เอาร้องเพลงเร็ว ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงดิโอร้องเพลงเร็ว ดิโอครับร้องเพลงหน่อยลูกร้องเพลงหน่อย อู้ ดิโอครับดิโอเอ้ย ดิโอนอนทำอะไรลูกอืมหนูนอนทำอะไรครับ เอาร้องเพลงร้องเพลงเร็วๆร้องเพลง ร้องเพลงร้องเพลงดิโอไม่ร้องเลย ดิโอดิโอแค่นี้นะดิโอครับเลยครับดิโอเอ้ย